ต้นสังกัดแจ้ง แม็กซ์ ชนะชัย ขอยุติสัญญาการทำงานทั้งหมดแฟนๆแห่ให้กำลังใจ ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อยหลังบริษัท Be On Cloud ได้ออกมาประกาศว่านักแสดงหนุ่ม แม็กซ์ ชนะชัย สวงนิน ตัดสินใจขอยุติสัญญาการทำงานทั้งหมดรวมไปถึงการเป็นนักแสดงภายใต้การดูแลของบริษัท โดยระบุข้อความว่าทางบริษัท Be On Cloud ขอเรียนแจ้งให้ทราบว่านักแสดง แม็กซ์ ชนะชัย สวงนินจากโปรเจกต์ The Hidden Character ได้ตัดสินใจขอยุติสัญญาการทำงานทั้งหมด รวมไปถึงการเป็นนักแสดงภายใต้การดูแลของบริษัทเนื่องจากปัญหาส่วนตัวทางด้านสุขภาพ ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำงานด้วยกัน แม็กเป็นน้องที่น่ารักไม่ว่าจะกับเพื่อนๆและพี่ๆทีมงาน มีความตั้งใจในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ และนับจากนี้ไปทางเราขอให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แฟนๆที่อยากติดตามและให้กำลังใจน้องแม็กซ์สามารถติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของน้อง มาเป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มเป็นจำนวนมาก